ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุน
โดยการกดที่ปุ่มสนับสนุนนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ความแข็งแกร่งของเติ้งซูตงไม่ได้อ่อนแอที่สามารถเป็นแชมป์ของสนามที่6ของเมื่อวานได้ ในบรรดารุ่นน้องของเผ่าพันธุ์เทียนมาเขายังเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดแต่เขาก็พ่ายแพ้เช่นนั้น ดูเหมือนจะถูกระงับตั้งแต่ต้น ทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนกลยุทธ์เจ้าหญิงมังกรทองฟื้นตัวได้เท่าไหร่เขาไม่เห็นมันในฉากนี้ตั้งแต่ต้นหลานไม่เคยเคลื่อนไหวโดยตรงเลยจะตัดสินอย่างไรตั้งแต่ต้นเธอเป็นเหมือนผู้ช่วยที่ติดตามไปจิวๆและไปเจียวเจียวมักจะเป็นผู้ดำเนินการ พลังของหอกมังกรปีศาจน้ำแข็งเช่นเดียวกับการนำทางเบื้องต้นเกี่ยวกับปีศาจแห่งการกลืนกินเกือบจะทำให้เติ้งซูตงตกหลุมพรางทีละขั้นและเขาไม่สามารถปีนออกจากกับดักได้ในที่สุดใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการนี้ได้เติ้งซูตงล้มเหลวในความสามารถและการแสดงความแข็งแกร่งของเขายกเว้นพลังดาบซึ่งระเบิดด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาส่วนใหญ่แล้วเขาถูกคู่ต่อสู้วางแผนหลี่เมืองหลงขมวดคิ้วเล็กน้อยและเขาไม่เข้าใจ เปลี่ยนแท็กติกแล้วงั้นเหรอ เจ้าคิดอย่างไร ในขณะนี้สิงเฮาเทียนที่อยู่ข้างๆเขาถามขึ้นทันทีหลี่เมืองหลงเหลือบมองเขาและพูดว่า ข้าไม่เข้าใจพี่เติ้งจะกลับมาเร็วๆนี้ข้าจะถามเขา เขาและสิงเฮาเทียนพูดได้ว่าเป็นคู่แข่งขันกันแต่หลักฐานของการแข่งขันก็คือพวกเขาสามารถปราบปรามเจ้าหญิงมังกรทองได้จริงๆและรักษากันไว้ แค่ลงมาภารกิจเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือการทำความเข้าใจสถานการณ์เฉพาะของคู่ต่อสู้เพื่อที่พวกเขาจะได้จัดยุทธวิธีที่เกี่ยวข้องในภายหลัง สิงเฮาเทียนสมควรที่จะเป็นทายาทที่ได้รับเลือกจากอสูรเทพ8มือหลังจากคืนหนึ่งเมื่อวานนี้ก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเลยแต่หลี่เหมิงหลงยังคงมีวิจารณญาณเกี่ยวกับความสามารถของเขาอยู่บ้าง หลังจากการใช้การแปลงร่างอสูรเทพเมื่อวานนี้ เขาเกรงว่าเขาไม่สามารถใช้มันได้อีกในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่สามารถฟื้นฟูประสิทธิภาพการต่อสู้ที่ดีที่สุดของเขาได้ หลังจากนั้นไม่นานเติ้งสู่ตงก็กลับมาหาหลี่เมิงหลง ชุดเกราะบนร่างกายของเขายังคงได้รับความเสียหายในหลายจุด และรัศมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนบนนั้นก็ยังไม่สลายไปจนหมด มันเป็นการกัดกร่อนจากการตายและการเสื่อมสลาย เขาต่อต้านอย่างหนักแต่โชคดีที่เผ่าพันธุ์เทียนมาเองก็แข็งแกร่งมาก ซึ่งแทบจะไม่สามารถปกป้องมันจากการถูกกัดเซาะได้อย่างแท้จริง พี่เติ้งเป็นยังไงบ้าง หลี่หมงหลงถามทันทีเมื่อเห็นเขา เติ้งซูตงมีสีหน้าขมขื่น การปราบปรามทางสายเลือดนั้นทรงพลังเกินไป ข้าไม่รู้ว่าหลานนั้นเป็นสายเลือดมังกรแบบไหน แต่จริงๆแล้วสายเลือดมีผลในการปราบปรามข้าอย่างคลุมเครือ มันเป็นความกดดันที่เผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่าออกแรงกับเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่า มันกดดันมาก ข้าไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งของข้าได้เลย แม้แต่พลังดาบของข้าก็มีเพียงประมาณ 70% ของระดับปกติเท่านั้น ความรู้สึกนั้นข้าจะพูดได้อย่างไร มันน่าหงุดหงิดมาก นอกจากนี้ อย่าประมาทชิวเชียว เธอไม่ใช่แค่มังกรของหลานอย่างแน่นอน ความสามารถระยะประชิดของเธอแข็งแกร่งมาก ข้ารู้สึกว่าถ้าเธอถึงจุดสูงสุด แม้ว่าจะเป็นแบบตัวต่อตัวก็ตามข้าอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอ อะไรนะ ทำไมเมื่อวานข้าไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ชิงเฮาเทียนพูดอย่างสงสัย เติ้งสู่ตงเหลือบมองเขาและไม่ตอบคำถามของเขา เหล่เมืองหลงเย้ม เพราะเจ้าคงถูกวางแผนเมื่อวานนี้ แน่นอนว่าสถานการณ์ในวันนี้ก็พิเศษมากเช่นกัน หลานน่าจะใช้พลังไปมากในการรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสของเธอ เชียวเชียวจะต้องเป็นคนรับมือในการต่อสู้ พี่เติ้งบอกข้ามาทั้งหมด ความสามารถในการโจมตีระยะประชิดอันแข็งแกร่งของเชียวเชียวอยู่ที่ไหน มีอะไรผิดปกติกับการต่อสู้แบบเผชิญหน้าของท่านตอนนี้หรือไม่ เติ้งซูตงทันทีพยักหน้าและพูดว่า มันมีปัญหา การโจมตีของเธอดูเหมือนจะเป็นการโจมตีแบบตัวต่อตัว แต่ในความเป็นจริงทุกครั้งที่เธอแทงออกไป พลังที่เธอดึงออกมานั้นแตกต่างออกไป มีพลังมังกรเป็นเกลียว มีมังกรแหลมคม พลังมังกรที่เต็มไปด้วยการกัดกร่อน และพลังมังกรที่เย็นชาอย่างยิ่ง หอกทุกเล่มถูกปรับแต่งและแตกต่างกัน มีแม้กระทั่งหอกเปล่าที่ไม่มีพลังมังกร มันทำให้ข้าเหนื่อยที่จะจัดการกับมัน ในที่สุดจิตวิญญาณการต่อสู้เทียนมาก็เป็นจริง เธอสลัดตัวออกไปถ้านี่คือการต่อสู้ด้วยชีวิตและความตาย ข้าคงจะตายไปแล้ว ภายใต้การเพิ่มแรงกดดันของหลาน เชียวเชียวมีความสามารถในการปราบปรามข้าได้อย่างสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากต่อต้าน แต่ตอนนั้นข้าทำไม่ได้ พวกเขาแข็งแกร่งมากงั้นเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่กลุ่มมังกรให้ความสำคัญกับพวกเขามาก หลี่เมืองหลงขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วเราจะทำลายแนวทางการเข้าร่วมกองกำลังของพวกเขาได้อย่างไร พวกเขามีความแข็งแกร่งอยู่แล้วและด้วยการใช้ทักษะและกองกำลังทั้งสองที่ร่วมมือกัน พวกเขาเป็นพลังที่ทรงพลังจริงๆ มันเป็นปัญหาใหญ่ เติ้งซูตงกล่าวโดยไม่ลังเลว่าเราต้องหาทางที่จะกลืนกินพลังต้นกำเนิดของพวกเขาให้มากๆ หากพวกเขาเพียงหลีกเลี่ยงการใช้พลังวิญญาณ พวกเขาควรจะสามารถพักฟื้นแล้วกลับไปในเวลากลางคืนเพื่อใช้พลังชีวิตจากคิตันเทียนหยางฟื้นฟูทุกสิ่งก็เพียงพอแล้วที่จะเพิ่มพลังต้นกำเนิดเหมือนเมื่อวาน หากเราเพียงทำร้ายพลังงานต้นกำเนิดประสิทธิภาพการต่อสู้ก็จะลดลงอย่างแท้จริง และจะได้รับบาดเจ็บและเอาชนะพวกเขาได้ในที่สุด หลี่เมืองหลงเหลือบมองพวกเขา เขาเหลือบมองชิงเฮ่าเทียนที่อยู่ข้างๆแล้วพูดว่า เจ้าหมายความว่ามีเพียงพลังทำลายล้างที่คล้ายกับอสูรเทพปีศาจแปดมือเท่านั้นที่จะทำให้พวกเขาอ่อนแอลงได้อย่างแท้จริงงั้นเหรอ เติ้งซูตงกล่าวว่าจิตวิญญาณการต่อสู้เทียนหมาของเรานั้นดีเช่นกัน แต่ต้องเป็นการโจมตีแบบฆ่าตัวตายด้วยการระเบิดเต็มรูปแบบรวมกับพลังจิต มันสามารถทำให้ทะเลจิตวิญญาณของพวกเขาช็อกได้ ในเวลาเดียวกัน มันสามารถทำให้รัศมีสายเลือดของพวกเขาอ่อนแอลง ข้าคิดว่าการต่อสู้อาจไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขา แต่มันเสียเวลา ข้าเข้าใจแล้วชิงเฮ่าเทียนพยักหน้า หลี่เมืองหลงหลีตาลงเล็กน้อย ข้าก็เข้าใจเหมือนกัน เรามาลองดูไหม ครึ่งหนึ่งสำหรับหนึ่งคนชิงเฮ่าเทียนและหลี่เมืองหลงมองหน้ากัน เอาละน่าเสียดายที่วันนี้ยังมีอีก8เกม และพวกเขาก็มีเวลาพัก10นาทีในแต่ละครั้งข้าเกรงว่าจะไม่มีเวลาเพียงพอในภายหลัง จากนั้นเราก็ต้องลอง แม้ว่าวันนี้จะไม่ได้ผลแต่ยังมีวันพรุ่งนี้ ข้าจะไปเอาคิดต้านเทียนหยางก่อนแล้วเจ้าก็ต้องไปหาคนของเจ้าหลี่เมืองหลงจากไป หลังจากพูดอย่างนั้น แม้ว่าทั้งสองคนจะไม่พูดอย่างชัดเจนแต่แผนก็ถูกกำหนดไว้แล้วไม่ว่าใครจะชนะในท้ายที่สุดและได้รับคนงามกลับคืนไปคำสั่งที่พวกเขาได้รับคือหลานจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับสู่เผ่าพันธุ์มังกรไม่ว่าในกรณีใดๆและพวกเขาจะต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะรักษาเจ้าหญิงมังกรทองคนนี้ไว้ให้ได้ กิจการของคนรุ่นใหม่ต้องได้รับการแก้ไขโดยคนรุ่นใหม่และสิ่งที่พวกเขาจะได้รับคือการสนับสนุนในด้านทรัพยากร เกมที่2ดำเนินต่อไปผู้ต่อสู้ยังคงเป็นชายที่แข็งแกร่งที่โยนคิดต้านเทียนหยางลงในถังชำระเมื่อวานนี้ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่แตกต่างจากครั้งแรกมากนักหลานเซียนโหยยังคงช่วยเหลือและไปเซียวเซียวเป็นผู้โจมตีหลัก หอกมังกรปีศาจน้ำแข็งด้วยการสนับสนุนของสายเลือดของเทพเจ้ามังกรได้เปิดการโจมตีร่วมกับปีศาจกลืนกินผู้ต่อสู้ถูกปราบปรามอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นและการต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วโดยหลานเซียนโหยและไปเซียวเซียวเอาชนะซึ่งกันและกัน ด้วยความช่วยเหลือที่ครอบคลุมของสายเลือดเทพเจ้ามังกรของหลานเซียนโหย เวลาเตรียมการของไปเชียวเชียวสำหรับการใช้ปีศาจแห่งการกลืนกินสามารถสั้นลงเหลือ3วินาทีและพลังก็ยาวนานยิ่งขึ้น เนื่องจากถูกปีศาจกลืนกินความสามารถทั้งหมดของไปเชียวเชียวจึงได้รับการปรับปรุงอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมความสามารถของเธอเองสำหรับเธอนี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากในการออกกำลังกายผู้ชมค่อยๆสังเกตเห็นหญิงสาวคนนี้ซึ่งมีรูปลักษณ์ไม่ด้อยไปกว่าเจ้าหญิงมังกรทองขณะที่เกมดำเนินต่อไป เด็กผู้หญิงคนนั้นมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่ทรงพลังและสามารถปราบปรามคู่ต่อสู้ของเขาทุกครั้งและยังบดขยี้พวกเขาในแง่ของการฝึกฝนอีกด้วยแม้ว่าเธอจะเหนื่อยล้าในทุกๆเกมแต่ในสายตาของผู้ชมเธอกลับมีความกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เธอต่อสู้ เวลาผ่านไปและการแข่งขันก็ดำเนินไปทีละคนไม่มีผู้ชนะรายใหม่ในการแข่งขันบนเวทีที่หนึ่ง คิตันเทียนหยาง9อันของเมื่อวานกลายเป็นความท้าทาย9ประการของวันนี้ ไปชิวเชียวและหลานสยแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างเต็มที่คู่ต่อสู้ของพวกเขาในวันนี้อ่อนแอกว่าเมื่อวานท้ายที่สุดผู้ที่วางเดิมพันในนาทีสุดท้ายเมื่อวานต่างก็พยายามหาสินค้าราคาถูกแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์ต่างๆแต่พวกเขาก็ยังห่างไกลจากระดับของสิงห์เฮาเทียนเจ้าชายแห่งอสูรเทพ8มือ หลานเซนอยู่และไปชิวเชียวเป็นเหมือนร่างเดียวกันในระหว่างการต่อสู้และการปราบปรามความแข็งแกร่งของพวกเขาทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถทำอะไรได้นี่คือข้อดีของคนสองคนนี้ แต่ทว่าผู้ชมพบว่าแสงหลากสีของหลานเซนโยดูเหมือนจะมืดลงเรื่อยๆและสิ่งที่แปลกมากก็คือในการแข่งขันทุกวันนี้พวกเขาไม่ได้แสดงกายแท้ของตนเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวและพวกเขาก็ต่อสู้ด้วยร่างกายมนุษย์ด้วย ในที่สุดเกมที่9ก็จบลงและคิตันเทียนหยาง9อันที่ค้างชำระไว้เมื่อวานก็ถูกชำระแล้วหลานเซียนอยู่และไปชิวชิวต่างก็เหงื่อออกและนั่งขัดสมาธิทันที ให้ใช้ช่วงพัก10 นาทีเพื่อฟื้นฟูการใช้พลังงานของพวกเขาเอง เมื่อเผ่าพันธุ์อื่นลังเลว่าจะท้าทายหรือไม่ทันใดนั้น กระแสแสงสีเงินก็ริบหรี่มาจากทิศทางของช่องทางการชำระเงิน ของถังชำระเงินเวทีที่หนึ่งภายใต้แสงกระพริบนี้หินเทียนหยางอย่างน้อย30ก้อนก็ตกลงสู่ถังชำระเมื่อเห็นจากนี้แม้แต่อัศวินมังกรทั้งสองที่อยู่บนที่นั่งหลักก็มองไปที่ผู้นำเทียนหมาและราชาอสูรเทพ8มือที่อยู่ข้างๆพวกเขา พวกเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจพวกเขาหันศีรษะโดยไม่รู้ตัวและเห็นคิตันเทียนหยาง30อันซึ่งถูกรวบรวมโดยหลี่เมืองหลงและชิงเฮาเทียนนี่เทียบเท่ากับที่พวกเขาผูกขาดในการต่อสู้ในหลายเกมถัดไปนั่นคือคิตันเทียนหยาง30อันซึ่งไม่ใช่จำนวนน้อยๆอย่างแน่นอนแม้แต่สำหรับเผ่าพันธุ์3อันดับแรกของกาแล็กซี่ม้ามังกร หินเทียนหยางนี้ก็มีค่าเกินไป ผลผลิตประจำปีของดาวเทียนหลงและดาวเทียนมา มันมีมากกว่า100 ชิ้นเท่านั้น นี่คือทรัพยากรหลักและมีค่าที่สุดของกาแล็กซี่ม้ามังกรหลี่หมงหลง และชิงเฮาเทียน หยิบออกมามากมายบวกกับสิ่งที่เดิมอยู่ในการถังชำระเงิน มีหินคริสตัลเทียนหยาง 60 ก้อนแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดเทพก็ยังอิจฉา แล้วการผูกขาดในเกมอีก 30 เกมถัดไป ของหลี่เมืองหลงและชิงเฮาเทียนหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพวกเขามุ่งมั่นที่จะชนะ ไม่เพียงแต่เกมที่เหลือของวันนี้เท่านั้น นี่ยังเทียบเท่ากับที่พวกเขาผูกขาดเกมในวันพรุ่งนี้ บนที่นั่งหลักอัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางหันไปมองผู้นำแทนมาที่อยู่ข้างๆเขาและถามเบาๆว่า ผู้นำเผ่าแทนมา ท่านก็ต้องการแทรกแซงการต่อสู้เช่นกันงั้นเหรอ ผู้นำเทียนมายิ้มเล็กน้อยราวกับว่าเขาได้จริงจังกับมันและพูดว่า เนื่องจากตัวแทนของเผ่าพันธุ์มังกรได้เสนอให้มีการแข่งขัน เพื่อที่จะหาเจ้าบ่าวและเจ้าภาพอย่างเราจะไม่เข้าร่วมได้อย่างไร หมายความว่าเผ่าพันธุ์มังกรจะเสียหน้าหรือไม่ถ้าเราไม่เข้าร่วม สีหน้าของจงจือซานยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เพียงพยักหน้าเล็กน้อยและไม่พูดอะไร เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีหัวหน้าเทียนมา ก็ยิ้มเช่นกันสำหรับพวกเขา การตัดสินใจในการสัมมนา การประชุมของกาแล็กซี่ม้ามังกรในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและการต่อสู้สำหรับคนรุ่นใหม่เป็นเพียงการสลับฉากเท่านั้น ในเวลานี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการยืนยันขั้นสุดท้ายและการราบรื่นของการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกร และจะไม่มีใครสร้างปัญหาได้ในกรณีนี้ ดังนั้นผู้นำของดาวเทียนหมาจึงไม่ใช่คนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อโดยจงจือซานและจางเหลียงเว่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวตั้งแต่แรก สมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรควรคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเองมิฉะนั้น เผ่าพันธุ์มังกรจะไม่ยอมให้เธอทำเช่นนี้ ในเวลานี้อย่างแน่นอน แต่การทำเช่นนี้ก็มีประโยชน์เช่นกันซึ่งสามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้ในระดับหนึ่งหรืออย่างน้อย ก็เบี่ยงเบนความสนใจของสาธารณชนได้แน่นอนว่า ประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดคือการนำโอกาสมาสู่ชนเผ่าเทียนมาและกลุ่มอื่นๆ สายเลือดของเจ้าหญิงมังกรทองนี้ ไม่อาจที่จะปลอมแปลงได้ ต้องเผชิญกับผู้คนมากมายในระดับเดียวกัน แม้ว่าเธอจะแข็งแกร่งแต่เธอก็สามารถชนะต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้สติปัญญา หรือความแข็งแกร่งของเขตแดนเธอคือทางเลือกเดียวในบรรดาหมื่นคน แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสายเลือดของเธอ แม้ว่าสายเลือดของเธอยังไม่ถึงระดับเทพ แต่ในฐานะระดับเทพขั้นสูงในอนาคตไม่ว่าจะเป็นผู้นำดาวเทียนมาหรือราชาแห่งอสูรเทพแปดมือ พวกเขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าสายเลือดนี้มีศักยภาพที่น่าทึ่ง ในการแข่งขันครั้งนี้ ผู้นำของดาวเทียนหลงไม่ได้มาด้วยตนเอง ในฐานะผู้ขัดขวางนอกสนามดังนั้น จึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะเอาชนะผู้หญิงคนนี้ดังนั้น เมื่อคืนนี้หลังจากปรึกษากับอสูรเทพ8มือแล้ว หัวหน้าดาวเทียนหมาก็ตัดสินใจว่าจะดำเนินการในส่วนนั้นหรือไม่ ส่วนเผ่าพันธุ์ไหนจะได้ชัยชนะ ครั้งสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเขา เมื่อคริสตัลเทียนหยาง 30 ชิ้นนี้ ถูกโยนออกไปมันเป็นช่วงเวลาที่เผ่าพันธุ์เทียนหมาและเผ่าพันธุ์อสูรเทพ8มือ ต่างก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่บ้าคลั่ง เมื่อเห็นแสงที่ส่องเข้าไปในถังชำระเงิน หลานเซียนหยูก็หลีตาลงเล็กน้อย แม้ว่าสีหน้าของเขาจะไม่เปลี่ยนไป แต่เขาก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งในใจ เมื่อพิจารณาจากเวลาเล่นเกมปัจจุบัน ก่อนจบเกมในวันพรุ่งนี้ เกมทั้ง 30 นี้อาจจะไม่สามารถเล่นให้จบได้ เรียกได้ว่าเกมวันนี้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว เผ่าเทียนมาและเผ่าอสูรเทพ8มือ ทำเช่นนี้เพื่อไม่ให้โอกาสแก่เผ่าพันธุ์อื่นๆ พวกเขาควรจะผลัดกันต่อสู้ และใครก็ตามที่จบเกมได้จะเป็นผู้ชนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเผ่าพันธุ์เทียนหมาและเผ่าพันธุ์อสูรเทพ8มือกำลังพยายามที่จะลอกความเป็นเจ้าของของเจ้าหญิงมังกรทอง แต่ทว่าพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะลอกอยู่ในผลกำไรสุดท้ายของหลานเซียนหยูด้วยหรือไม่ การลอกกำไรสุดท้ายหมายความว่าอย่างไร หากเกมจบลงจะถือว่ามี 30 เกมทุกวันนี้ หินเทียนหยางก็จะเป็นของหลานเซียนหยูเช่นกันที่สำคัญกว่านั้น การเก็บเกี่ยวครั้งสุดท้ายถูกล็อกไว้ด้วยคริสตัลเทียนหยาง 30 อัน ไม่จำเป็นต้องแกล้งทำเป็นว่าตัวตนของเขาอ่อนแออีกต่อไป ถึงเวลาแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขาแล้ว ดังนั้นหลานเซียนหยูจึงมองไปที่คริสตัลเทียนหยางจำนวน 30 อันที่ถูกใส่เข้าไปในถังชำระเงิน ด้วยรอยยิ้มในดวงตาของเขาได้มีรัศมีที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย เชียวเชียวมองไปที่หลานเซียนโหยดวงตาที่สวยงามของเธอเต็มไปด้วยความชื่นชม เพราะเมื่อคืนหลานเซียนโหยได้เตือนเธอว่าสถานการณ์ดังกล่าวอาจเกิดขึ้นในวันนี้ ข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าเขาเกือบจะเหมือนกับที่หลานเซียนโหยเดาไว้ ตอนนี้เธอเหนื่อยมากแล้ว ใน9เกมก่อนหน้านี้หลานเซียนโหยทำหน้าที่สนับสนุนเธอเท่านั้นและเธอก็ต่อสู้ทั้งหมด แต่การต่อสู้ทั้ง9ครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่โดยสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยการใช้ทักษะการกลืนกินปีศาจเธอพัฒนาขึ้นกับทุกช่วงเวลา ให้ข้าจัดการที่เหลือเองหลานเซียนโหยยิ้มและพยักหน้าให้ไปเซียวเชล เวลาเล่นเกมของวันนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้ว และถึงเวลาที่เขาจะต้องรับช่วงต่อไป ในช่วงครึ่งเกมที่เหลือ ตกลงไปชิวๆก้าวออกไป ทิ้งให้หลานเซียนโหยอยู่คนเดียวกลางเวที หลานเซียนหยูไม่ได้พักผ่อนอีกต่อไป แต่จ้องมองไปที่หลี่เหมิงหลงและชิงเฮ่าเทียน ในกลุ่มผู้ชมด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ ดวงตาของเขาไม่แยแส แต่เนื่องจากเวทีอยู่สูง จึงมีความรู้สึกของการพินิจพิเคราะห์อย่างถ่อมตัว ด้วยเหตุผลบางอย่างหลี่เหมิงหลงและชิงเฮ่าเทียน ถึงกับรู้สึกว่าดูเหมือนจะมีความรู้สึกดูถูก และดูถูกเหยียดหยามในสายตาของเขา ทั้งสองมองหน้ากันชิงเฮ่าเทียนโบกมือของเขาและข้างหลังเขา ชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือ ก็กระโดดขึ้นมา ออกจากพื้นที่รอแล้วเขาขึ้นสู่เวทีหมายเลขหนึ่ง เวลายังคงนับถอยหลังและเวลาที่เหลือยังไม่มา แต่รัศมีของอสูรเทพแปดมือ ก็เริ่มพุ่งสูงขึ้นแล้ว และแก่นแท้ของอสูรเทพแปดมือในหน้าอกของเขาผันผวนอย่างรุนแรงและไม่มั่นคง เผ่าพันธุ์เทียนหมาและเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือ ได้ลงทุนทรัพยากรมหาศาลเช่นนี้ และไม่มีที่ว่างสำหรับการพ่ายแพ้อย่างแน่นอน การลงทุนด้วยคริสตัลเทียนหยาง เป็นเวลาหลายอันถือว่าเป็นความมั่งคั่งที่น่าอัศจรรย์จริงๆ ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาเป็นการส่วนตัว และใครก็ตามที่ชนะในท้ายที่สุดจะได้รับคนงาม แต่อีกฝ่ายจะต้องเป็นเจ้าของคริสตัลเทียนหยางทั้งหมด เพื่อให้ทุกคนได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เหมาะสมกัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ทั้งเผ่าพันธุ์เทียนหมาและอสูรเทพแปดมือจะใช้พลังออกไปข้างนอกทั้งหมดโดยธรรมชาติ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ